พลอย เขามีอิหยังสิให้ เขาอยากให้พลอยเก็บไว้
อิหยังนี่เจิด
มันเป็นสร้อยแม่เขา แต่กี้แม่เขาก็ใส่ แต่เดี๋ยวนี้เขาอยากให้พลอยใส่ไว้
อืม มันสิดีติเจิด มันเป็นสร้อยแม่เจิดเดะ
เขาก็มีคือกัน
คือกันเลยเนาะ
พลอยสัญญาอิหยังอย่างหนึ่งกับเขาได้บ่
สัญญาหยัง
ในวันข้างหน้า บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น พลอยอย่าลืมเจิดเด้อ
เขาบ่มีวันลืมเจิดดอก กลับบ้านป่ะ